สวัสดีครับอยู่กับแดนนี่ซีเอครับและอยู่แข่งเสือแล้วและนี่อยู่กับโคซีนะครับ
เออเออ
pickaxe หินที่ทุบไก่ทีเดียวตายเลย
เอ้ยมาได้ไง จะเล่นจนบานเลยเหรอ
เอาแบบว่าผ่านเยอะๆเลยอ่ะ คลิปล่าสุดอัพไปนี่
อืมแต่
Attack on the B Team part สองตอนที่คลิปแม่งอัพอยู่กูเสือกไปลบคลิป คลิปหายไฟล์เสียลงไม่ได้ โอ้โห ทำเสาไว้ก่อนกันหาย
อืม ไม่เห็น skin นะมึง
อ่ะไม่เห็น skin กูกูเห็น skin มึงอ่ะ
อืม ไม่เห็น เพราะคนเปิดเซิร์ฟมันมันจะไม่เห็น skin
เออทำไมเลย ก็คือว่าเจอมือ
ลงตอนไหนอะ
อะไรนะ
คลิปอะลงตอนไหน
ไม่รู้เลยเดี๋ยวก็คงลงมั้ง น่าจะลงเร็วๆนี้
อ่ะ
แต่เล่นยาว
เออเล่นยาวเล่นจนบานเลย
คงไม่ถึงร้อย part หรอกมั้ง
ถึง
อ่าไม่มีอะไรจะทำเลยเดินเล่นจน hunger ลดไปห้าแล้ว
เอา
อ่า pickaxe
เอานี่ชื่อคลิป
เออรู้แล้วก็บอกอยู่นะ
ตอนนี้มีแอปเปิลอยู่ลูกหนึ่ง
ฮะเมื่อกี้มึงบอกว่าสลุยแบบไม่รู้เรื่องเพื่อนคนนี้เออแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่มาให้ใจทอๆแล้วกันชื่อคลิป
นู่น ไปขุด จากนั้น
ขุดทางอยู่เพื่อน
สร้างเล่นให้บานเหมือนพี่แท็กเลย
เอาขนาดนั้นเลย
อืม
พี่แท็กนี่พี่เขาเขาจอมหลักการมาก เรียกได้ว่าทุกอย่างใน Minecraft นี่เกือบจะรู้หมด
อ่ะ หลุด
รู้ดิอ่ะ
เออ อ๋อเข้าแล้ว อะไรของเมื่อกี้หลุด มึงทำอะไรกับเออ
ไม่ได้ทำอะไรครับกล่องครับเออกูครับกล่องครับ
เอ๊ะทำไมขยับไม่ได้วะ
ฮะเดี๋ยวกูคราฟไปดิ
เฮ้ย
ไม่นี่กูคราฟเตาไปแล้วนะเนี่ย
เออ
มาเอาน้องไก่ไปอันหนึ่งว่ะ
แล้วทำไม ทำไมมันค้างจังวะ โอ้ frame rate เหลือยี่สิบกว่าเลย
frame rate กูยี่สิบเก้าสามสิบ
ตอนเล่น หนึ่งจุดเจ็ด อัน frame rate อยู่ที่ร้อยหนึ่ง
ในพี่แกเขาไปปรับไอ้นี่ดิ ตรง frame rate หรือ render chunk อะให้เป็นแปด
ปรับแล้วปรับแล้ว ช้างเราปรับเหลือเจ็ดส่วน max frame rate unlimited เลย
เอ้าเอ้ย frame rate อืมเดี๋ยวดิ
ตอนนี้โหลดสิบสองหางอยู่อะ
อ้าวกูไม่ได้โหลดเลย จะเล่นนะ
frame rate เหลือแปดสิบห้าสิบเอ็ด สิบกว่า
แกสร้างบ้านแล้วกันนะ
อืม ใครเอาไม้ไปวางตรงนั้น
ร่วงมาเองนี่หว่า
ใครเอาไม้มาวางนะ
ทุบซีด
เฮ้ยเราอยู่ไหนอะ
ซีดอ๋ออยู่ข้างๆเนี่ยทุบซีดอยู่
อืม
น้องไก่อยู่ข้างในเอาไปกินได้นะ
กินแอปเปิ้ลแล้ว
แล้วแต่
ใครเอาไม้มาวางตรงนี้เนี่ย
อ๋อวางยังไงจะได้ไม่หลง
อ่าไม่หลงอยู่แล้ว
เอ้ยทะเลทรายสองด้านเลยนุ้มอ่ะ
แน่หรอ
เออ ทุบหมู
เออ
ตามที่หมูตายโอ้โหพี่แอ๊กนี่บอกเลยอะไร
นี่นี่นี่เดี๋ยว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 ฝากอะไรนะ
อะไรอ่ะแป๊บนึงดิ
ฝากเอาของไปเก็บนะ เอาของไปเก็บ เอา pickaxe มา
โอ้
โอเค เดินทางแล้วค่อยเจอกันชาติหน้า
แล้วมึงไม่หลงเหรอ
ไอ้ฆ่าตัวตายก็มาเกิดที่เดิมแล้ว
เอ้าแล้วมึงจะเดินทางทำไมวะ
ไม่ตายตายตายลงลาวา
เอ้า
ตายแล้ว เดี๋ยว pickaxe ฟรี
พี่แอ๊กหายไปเลย
น่าตัดไม้ตั้งเยอะแล้วคาบขวานหินด้วยนะ ฮัลโหลเอ้ย ทำอะไรเนี่ยตากจัง
ทำไมวะ
เดี๋ยวเนี่ย นา อ่าหาเหล็ก
โอ้
โอ้ เหล็กเยอะเออ มีฐานเยอะจริงๆ นี่นี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้
กูถ่านมาดีทำท้อก่อน
นี่ มาขุดตรงนี้มาขุดตรงนี้อ่ะ นี่
ไหนวะ
นี่นี่มาขุดตรงนี้ขุดขุดบล็อกนี่ ขุดบล็อกนี่ ขุด ขุดไป ขุดไปขุดไป ขุดไปขุดไปขุดไปขุดลงด้านล่าง ตรงบล็อกนี้
โอ้ย
ขุดลงไปอีกลงด้านล่างอีก นี่ขุดลงพื้นที่เหยียบอยู่อะพื้นที่เหยียบอยู่
ทำไมอะพูดลงไปใหม่เดี๋ยวกูขึ้นไม่ได้
เหล็ก เหล็กเหล็กเหล็ก
แป๊บหนึ่งไบเน็ต
ลองขุดดู
ไอ้ไบเน็ตก็ปรับเต็มเลยนี่หว่าไปคาร์ทอสก่อน
ขุดดิ ขุด อ่ะ
ทอสทอส
อ๋อ อืมไหนอะเพชรไม่มีเลยเจอ spawn monster
โอ้ยใครมันตีวะเฮ้ยสเกล
เฮ้ยเจอสป
เฮ้ยเชโอ ไอ้ผ่ายแล้วใช้พีแอ็กรั่วตกเลย
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว เจอ spawn monster
เออ
เป็นตัวอะไรไม่รู้
เราต้องรีบไปคราฟทอสไปแล้ว
อันนี้ไม่รู้ texture pack อะไรกดใช้ทีเดียว เห็นทุกอย่างเลย
อ่ะ
รีบตามมาตามมาไอ้หนู
เอาทอสไปเครื่องหนึ่งไปอ่าทอสอยู่ข้างบนเนี่ยเอาว่า
นี่ ไม่เอา เอามาเอามา
เนี่ย
อือหือครึ่งหนึ่งสิบเก้าอันนี่ขุดตรงนี้
เออตอนนี้กูมีสิบเก้าเนี่ย
ขุดขุดขุดตรงนี้ขุดตรงนี้ขุดตรงนี้
กูว่ามึงเอา pickaxe ไปเลย
ขุดตรง ขุดตรงนี้ โถ เหล็กเห็นไหม
เฮ้ยกูเจอเฮ้ยเหล็กตรงนี้ก็มีนี่หว่า อืมซอมบี้ กูใช้ กูมีอาวุธแล้วเว้ยอันนี้เป็นอาวุธของอาบะเลคิลเลอร์
อะไร คือ คืออะไร
เดี๋ยวมึงดูเลยอาวุธของอาบะเลคิลเลอร์ สักอันไหม
ได้อาหารแล้วเฮ้ยเหล็ก
นั่นแหละคุณเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปตรงจุดเกิด monster ไหม
สปาวอ่ะทุบทิ้งไปดิ
ไม่เอาอะเอาไว้ปั๊มก็ได้
งั้นก็ปักทอดไว้
spawn ซอมบี้อะ spawn เพื่อตายเอ้ยช่วยข้าด้วยข้าติดกล้วยตายตาย
เลยไหนไหนไหน
ตาย
creeper
creeper ระเบิดเหล็กสิบสองก้อน โธ่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคราฟดาบก่อน
เออเหล็กสิบสองก้อนเฮ้ย คืนนี้ตัวใครตัวมันไม่เกี่ยวแล้ว
เออแล้วแต่เลยเพื่อน มาเอาดาบมา มึงอยู่ไหนเนี่ย
หลบอยู่ เห็นไหมเนี่ย
ไหนวะ มันดาบอยู่ที่กล่องคราฟแล้วกัน
เออ
วางอยู่ข้างบนน่ะ
แต่เราไม่
ไปแล้ว
เช้าเมื่อไหร่บอกด้วยตอนนี้นอนแล้ว
อะไรมึงนอนแล้วเหรอ ดาบอยู่ในกล่องแล้วเว้ย เออขนแกะเออลืมมาขนแกะไหนมึงอยู่ไหนวะ
เออ
มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่บนโลก
มึงบอกกูมาซะละเอียดเลยนะ
อยู่บนโลกที่มีใบไม้ต้นไม้แล้วก็อยู่ใต้ดิน
อ่าแล้วมึงอยู่ไหนกันแน่เนี่ย
อยู่ใต้ดิน
ตรงไหนตรงไหนใต้ดินมึงอะ
เนี่ย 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 โหนี่
ไม่วะ
นี่ดู นี่
monster มาแล้ว
knockback ศูนย์ ไหนดาวอ่ะอ๋อเนี่ย เสียท็อตฟรีเลยโถ
เอาไม่ไปเก็บพอร์ตไงวะ
ไม่ไปเก็บอ่ะ ไปเก็บอ่ะ
เออยังไม่เหอะ
เหล็กด้วยโถ
ผิดพีพีอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตาย
ไม่แห้งเหรอ ไม่แย่ ก็ตายเหมือนเราเลยตายไปหลายรอบแล้ว เฮ้ยแก โอ้ไม่มีเหล็ก
ฆ่าเสรออะไร
ไม่มีเหล็ก ไม่กลัวแล้ว เฮ้ย เนื้อแกะ
มีเนื้อแกะเออว่ะลืมไปว่ามีเนื้อ สามอันเป๊ะว่ะเอาไปแล้วกัน
ได้มา
แล้วก็นอนเอ้ย
เฮ้ยโอเคสามอัน
แล้วนอนไม่ได้อยู่ดีว่ะเออนี่ไงนี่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 
ไหน อาหาร อาหาร
เอาเอาไปดิสองชิ้นกูมีอยู่สี่
ไป
ข้างหลังมึงอ่ะ
เอ้ย ไม่ไม่เกี่ยว
ไอ้ลูกธนูตีเนี่ยนะ
เอ้ยอยู่ไหน
นี่ อืมปลาไข่อะไรกู เฮ้ย
ขอเวลนะ ไอ้ละ ได้
ไหนวะ ตายแล้วโดนพวกนี้ยิงได้
เล็ก เอาดิดาบ
โอ้ย
creeper ระเบิดได้ยังไง
ดาบกูอ่ะ
<laughs> อยู่ในตัว
มานี่ creeper มานี่มานี่ creeper มาระเบิดตรงนี้นี่
อันนี้ดาบ ขนไก่อันนี้ อันนี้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  แล้วก็อันนี้อันนี้ อันไหนอีกอ่ะเอานี้เอาไป
นี่มึงจะให้กูหมดตัวมึงเลยใช่ไหม
ไม่มีอาหารต้องเก็บของก่อน นอนไหม เอาไม้มา
ไม่อ้าว <laughs>
ไม้ไม้ไม้ที่ไหนครับถาม ได้ข่าวว่าตอนแรกมีไม้เยอะนี่นาไปไหนหมดวะ
เออก็มึงให้กูมาหมดเลยดีว่ะกูโยนมาให้แล้วล่ะ กูโยนมาให้สองสามอันนะเมื่อกี้
ไม่เกี่ยวละ
นอนเหรอ แกะไม่มีแถวเนี้ย
กี่นาทีแล้ว
อ่าประมาณสิบห้านาทีให้กูนอนบ้างดิ ให้กูนอนบ้าง
อ่ะ
เอาละ ไปหาเตียงอีกเตียงหนึ่ง
ได้หาเตียงอีกเตียงหนึ่ง
ไปฆ่าแมงมุมอ่ะเดี๋ยวกูสร้างบ้านก่อน
อยาก เตียงเนาะ
บ้านที่แบบว่าเออ เรียกว่าบ้านชูชีพรู้จักป่ะ
พี่บ้านแบบเดินทดกว่า
โอเคเนี่ยบ้านกูแค่นี้จบแล้ว
เนี่ยบ้านเสร็จแล้ว
<laughs> โอเคพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน
เออ โต ไปเอา
ยังก็อยู่ในแคปซูล
ทีหนึ่ง เฮ้ยฝากของก่อนดิ creeper จ้าเจ้าอยู่ไหน ระเบิดข้าได้ไหม
อ้าว ทำไรอาหารก็มี
ไม่มีอ่ะเอามา
เอาไม่ดูเลยว่ามีอาหารโอ้อะไร
เอามา เอาดาบมา
กูมีอยู่แค่นั้นกูมีสองชิ้น ด่ามึงเหรอ
เอาเลยดาบ ดาบท็อต สิบเจ็ดอัน สิบเอ็ดอันเออ
เฮ้ย แล้วนี่ที่มึงบอกว่ามันระเบิดตรงนี้อ่ะโอ้โหเฮ้ยกูตกเลย
เอออยู่ไหนตกใจนึกว่า creeper
ไม่มีบล็อกด้วย มือชาหมดแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิอยู่ดีๆมันก็ชา
อืม อยู่ไหนอะนั่นอ่ะ
เอ้ยมือมือมือเขาเรียกมืออะไรวะ โอ้ยมือชา
รู้สึกว่าจะอยู่ด้านล่างใช่ไหม
ใช่
สติ๊กคีเด้ง ดี ข้าจะไปบุกรังเจ้าแล้ว
หาคนแกะดีกว่า
ดู เหล็กยังเก็บยังอะ
ไปเก็บดิกูไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
หายแล้วนี่หว่า เฮ้ย
เออกะทำนี้ก็ไม่รู้ว่ะเฮ้ยแมงมุมแมงมุมกับพึ่งกันเลยแมงมุมกันเลยแมงมุมเพื่อนกูกินเบอร์เกอร์อยู่มือเดียว
เอา โธ่ แล้วอยู่ไหนแล้วนั่นน่ะ
โอเค
ขอให้ตายไวๆ
ได้มาแล้วหนึ่งเอ้ยครบครบครบว่ะครบว่ะ เนื้อแกะก็ได้โอ้โหตรงนี้แกะเต็มเลยทั้งแม่เหอะไม่เอาเอาสามตัวก็พอละ
เฮ้ยสองตัวพอ
สามตัวดิเอามามาอีกตัวนึงก่อน
สองตัวที่ที่บ้านมีอยู่ตัวหนึ่ง
จะเก็บมาแล้วอ่ะทำมาเหอะ
อย่างเออ แล้วจะได้สร้างบ้านไหมเนี่ย อี พี แรกอะโอ้
อ่ะ อี พี แรกเราคือแค่เล่นๆไปกันเลย
เอาขนมา
เอาไม้มาหน่อย เฮ้ยทำเองดิ
เอาขนมาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตายเฮ้ย
<coughs> อุตส่าห์ช่วยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยไปโดนยิงมาจากไหนเท่จัง
ทำไมวะ หายแล้วแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
แป๊บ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 เฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอยืมแป๊บแป๊บแป๊บ
เซฟกู เร็ว เอาเร็ว
แป๊บหนึ่งนะ ลมล่างกัน
เอา
เสียงสองชั้นเลยไม่ใช่ไม่ใช่
เออนอน
มานอนนอนนอน
นอนด้านล่าง นอนยัง
นอนแล้ว
เอ้ยเจ้า นี่ถ้าจะนอนแบบแนวต้องนอนในนี้
มึงจะนอนในดินเลย
นี่
แล้วมึงขึ้นไงอ่ะ
เดี๋ยวขุด สบายใจ
บ้านมึงเลี้ยงไก่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เลี้ยง
เลี้ยงไก่ที่ไหน
เลี้ยงไก่ที่บ้าน
เอา งั้นกูสร้างบ้านเลยแล้วกัน
นี่ลงสิบสองหาง มือสร้าง
อ๋อ
เฮ้ยยาเฮ้ยยาลงสิบสองหางเล่นไม่ได้เฮ้ยยา
ไม่เป็นไร
เอ็นโปไม่ทำงาน
อะไรโปโปนะ
เอ็นโป
ไปโหลดใหม่เลยเอ็นโป
เคยเป็นไหมเอ็นโปไม่ทำงาน
ไม่เคยอ่ะ
มีสติงไหม
ไม่มี
โธ่
ทำไมอ่ะ
เออนะ
ก็เราไม่มีจริง
ได้ฉายาว่าว่าเกียนธนู ในสมัยครับ
เอาเหรอแป๊บหนึ่งดิสร้างบ้าน
อัธนูยิงเพื่อนสมัยครับ
เราไอแลนด์มึงสร้างไปเยอะยังอ่ะ
ในลองขุด สร้างมีบ้านอยู่สามหลัง
โอ้โหเยอะเนี่ย แล้วมึง add island เป็นไหมล่ะ
แต่ว่าเล่น ฮะ
add add add
แอปอะไร
add island อะไรอ่ะที่ให้เพื่อนมาอยู่บ้านด้วย
อ๋อเล่นเป็ด อ๋อไอ้นั้น ไอ้นั้นเกาะเพื่อนมันลบทิ้งโอ้เซ็งเลย
อ๋อ
เล่น survival อะ ใส่แต่หมวกเพชร
ก็นี่ไง survival อ๋อวางผิด เอ้ยเมื่อไหร่จะได้สร้างบ้านเนี่ย
เสร็จละ
บ้านดิ เอามามามายิงกระดินวะ
เจาะหน้าต่างก่อน
มึงไปขุดทรายมาดิ ทานใส่เตาเลย
ถ้าเล่นสิบสองหางได้ในไหวเลย
ซอมบี้มาไม่สนใจ แม่สิบสองหางยักษ์วิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเดี๋ยว วันไหนเดี๋ยววัน เดี๋ยวไหนสักวันอ่ะเดี๋ยวทัก เอ็ม วี แบบรวยทีมอ่ะ มีเพื่อนอยู่สองคน เอาเพื่อนมาด้วย
แล้วมึงจะเริ่มใหม่เหรอหรือมันตัวมึงลบไปแล้วเหรอหรืออะไร
ไม่ เอ็ม วี เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงอ่ะเฮ้ย creeper
เฮ้ย
บ้าน
เฮ้ย
โอ้ no แอน โคตรแหลกเลย
เฮ้ยเนื้อนี่ไม่เอาไปเผาเนื้อแกะเต็มเลยเนี่ยมาเอาข้างในดิ
ไม่มีตัก
โอ้โหบ้านนี่ตะไคร่ขึ้นใช่ไหมเนี่ยโอ้โหบ้านนี่แบบ เก่ามาก
อะไร
อยู่เป็นร้อยปีแล้วอันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งล้านแต่บ้านเก่า
อะไร อี พี อี พี หนึ่ง เฮ้ยอ๋อตายแล้ว เดี๋ยวขอไปตายก่อน ปรับเป็น
โอ้ยเนื้อก็มีในเตาอ่ะ
hard ดิ ปรับเป็น hard ดิ
ทำไมอ่ะเอาเป็นหาเหรอ
อย่าอย่าอย่าปรับอย่าปรับอย่าปรับ
เอาปรับไปแล้ววะงั้นปรับเป็น normal เหมือนเดิม
เฮ้ย พี่ฟูเมื่อกี้ ปรับเป็น hard เร็ว
ไม่วะ
ปรับเร็วจะตาย เออ
เอาเป็น normal เหมือนเดิมอ่ะ easy แม่งเลย
โอเค เมื่อกี้ตายแล้ว เฮ้ย normal เว้ยไม่หนุก
อ่ะ เออ normal ละ
เอารถไฟแบบพี่แท็กมา ลึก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 
รถไฟบักเหรอ
ดัน เออ แต่ไม่รู้หนึ่ง
ไปหาบล็อกดินมาเพิ่มหาบล็อกดินเพิ่ม
เอาที่ขุดมา
ไปสร้างสิวะ
ไม่มีตังค์
เอา มาค้าฟางนี่ต้องใช้ตังค์ด้วยเหรอ
ไม่มีไม้ โห
เอาไป
ขุด
ไม้น่ะไม้น่ะเนี่ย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 
เนี่ย
สติ๊ก
เนี่ยไม้ สติ๊กไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ
เราไม่ไม่มีหิน ไม่มีหิน
เอากูไม่มีหิน มึงเอานี่ไป
ตายกันตายกันบ่อยเกิน โอ้ จบกี่นาทีแล้วอ่ะ จบก่อนจบก่อนอัดอัดแล้วก็ดองไว้
อ่าลองไว้อ่ะจะจบเลยอ่ะ
จบก่อนแล้วก็อัดต่อ
จบแล้วก็อัดต่อมามามา
อ่ามัน มามาหน้าบ้านมาหน้าบ้านมาหน้าบ้าน
อยู่บนเตียงนี่ว่ะ
สวัสดีครับ เออจบคลิปแล้วครับ
เออสวัสดีครับ